สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่น่าติดตามในวันนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานที่เกิดเหตุคือจังหวัดอุดรธานี เมืองเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยชีวิตประจำวันของผู้คน นางสาวศศิธรอายุ ยี่สิบเก้า ปี หญิงไทยธรรมดาที่กำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน เธอทำอาชีพขายอาหารเช้าที่ตลาดเช้าของอำเภอ ทุกวันตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อเตรียมของ ร่างกายเหน็ดเหนื่อยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความรับผิดชอบ เช้าวันหนึ่งในเดือนมิถุนายน เธอเดินทางกลับจากตลาดด้วยรถจักรยานยนต์คันเล็ก สองข้างทางเต็มไปด้วยเสียงสุนัขเห่าและกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืน ถนนค่อนข้างลื่นและผู้คนยังไม่มากนัก ขณะผ่านบริเวณใกล้ค่ายทหารเก่า เสียงดังสนั่นทำให้เธอสะดุ้งเฮือก กลิ่นควันและเสียงเหล็กเสียดสีดังมาจากอีกฟากถนน เมื่อหันไปมองเธอเห็นรถจี๊ปสีเขียวเข้มชนกับเสาไฟ กระจกแตกกระจายน้ำมันรั่วไหลเป็นสาย ภายในรถคือชายต่างชาติ สวมชุดเครื่องแบบทหารสหรัฐ ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและดวงตาพยายามลืมขึ้น เขาขยับแขนไม่ถนัดและส่งเสียงขอความช่วยเหลือ ศศิธรหัวใจเต้นแรง ฝ่ามือชื้นเหงื่อแม้อากาศไม่ร้อน เธอรู้ดีว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์แต่ไม่อาจเพิกเฉย เสียงในหัวเตือนให้ระวังเพราะน้ำมันอาจติดไฟ กลิ่นควันแรงขึ้นทุกวินาที ร่างกายเธอสั่นแต่ก้าวเท้าเข้าไปใกล้ มือจับประตูเหล็กที่บิดงอจนเกือบเปิดไม่ได้ เสียงครูดของโลหะทำให้หูอื้อ ทหารคนนั้นพยายามขยับตัวแต่เหมือนแรงกำลังหมดไป เธอสูดลมหายใจลึก ใช้แรงทั้งหมดดึงบานประตูออก ขาทั้งสองสั่นสถานแต่หัวใจไม่ยอมถอย เธอสอดแขนเข้าไปประคองชายร่างใหญ่ที่หนักกว่าเธอหลายเท่า เสียงในหัวเต้นเร่งเหมือนกลอง กลิ่นควันรุนแรงจนแสบจมูก เธอพยายามลากร่างเขาออกมาทีละน้อย ท้องของเธอกระแทกกับขอบประตูจนรู้สึกเจ็บแปลบ ทหารคนนั้นหายใจหอบสั้น ดวงตาเหลือบมองเธออย่างเลือนราง ศศิธรกัดฟันแน่น พยายามก้าวถอยหลังพาร่างเขาออกห่างจากรถที่ยังมีเสียงดังประหลาดจากเครื่องยนต์ เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงระเบิดเล็กดังขึ้นจากด้านในรถ เศษชิ้นส่วนปลิวกระจายบนพื้นถนน เธอทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมชายแปลกหน้าที่เพิ่งดึงออกมาได้ทันเวลา เสียงสะท้อนของระเบิดเล็กยังคงดังอยู่ในหู เศษกระจกเกาะตามแขนและเสื้อผ้าของศศิธร เธอหอบหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อม สายตาสั่นไหวเพราะทั้งกลัวและเหนื่อย ร่างทหารหนุ่มนอนพิงต้นไม้ข้างถนน เลือดไหลออกจากหน้าผากเป็นทางยาว เขาพยายามพูดแต่เสียงแหบแห้ง คำพูดฟังไม่ออกชัดเจน เพียงแต่เห็นริมฝีปากขยับช้าๆ ศศิธรคุกเข่าลงทั้งที่ท้องใหญ่ทำให้ขยับลำบาก มือสั่นแต่ยังเอาผ้าขนหนูจากตะกร้าของใช้บนรถจักรยานยนต์ เธอกดลงบนบาดแผลเพื่อห้ามเลือด สัมผัสอุ่นของเลือดไหลผ่านนิ้วทำให้รู้สึกหนาวขึ้นทันที เธอเหลือบตามองรอบตัว ถนนยังว่างเปล่า ไม่มีรถคันใดผ่านมา เพียงเสียงสุนัขเห่าห่างๆจากหมู่บ้านใกล้เคียง หัวใจเธอยิ่งเต้นรัว กลัวว่าจะไม่มีใครมาช่วย ท้องน้อยตึงแน่นเพราะความเครียด เธอกัดฟันพยายามไม่ให้ร่างกายล้มลง เสียงทหารหนุ่มดังขึ้นเบาๆ เหมือนเขาเรียกหาใครบางคน แต่ชื่อที่ออกมานั้นเธอฟังไม่เข้าใจ ศศิธรพยายามรวบรวมสติ มือข้างหนึ่งกดแผล อีกข้างเอื้อมหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋าเสื้อ หน้าจอสว่างแต่สัญญาณอ่อนมาก บริเวณนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอ สัญญาณโทรศัพท์มักไม่เสถียร เธอกดหมายเลขฉุกเฉินหลายครั้ง แต่สายหลุดทุกครั้งที่พยายามต่อ เสียงลมพัดผ่านใบหูจนยิ่งรู้สึกกดดัน เหงื่อไหลลงแก้มผสมกับฝุ่นที่ปลิวจากถนน ร่างทหารเริ่มไอแรง เสียงไอปนเลือดทำให้เธอตกใจ เขายกมือสั่นพยายามจับมือเธอ ดวงตาสีฟ้าที่มัวหมองเต็มไปด้วยความกลัว ศศิธรจ้องตาเขาแล้วรู้ทันทีว่าเธอต้องทำให้เร็วที่สุด เธอรวบรวมแรงยกตัวขึ้น เดินไปที่จักรยานยนต์ ท้องใหญ่ทำให้การเคลื่อนไหวช้าลง แต่เธอก็ลากรถใกล้กับที่ทหารนอนอยู่ เพื่อหาทางพาเขาออกไปจากตรงนี้ จักรยานยนต์คันเล็กไม่เหมาะจะบรรทุกคนเจ็บตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่เธอไม่มีทางเลือก เสียงในหัวกดดันเร่งเร้าให้รีบ ทุกวินาทีอาจหมายถึงชีวิต ศศิธรก้มลงพยายามดันร่างเขาขึ้นนั่งพิงตนเอง แขนเขาหนักจนแทบล้มทั้งคู่ กลิ่นเลือดคละคลุ้งจนคลื่นไส้ เธอกัดริมฝีปากแน่นไม่ให้ร้องไห้ออกมา ท้องเธอกระแทกกับขอบเบาะหลายครั้ง เจ็บจนต้องหยุดหายใจชั่วครู่ แต่เมื่อมองใบหน้าทหารที่ซีดเผือด แรงใจกลับมาอีกครั้ง เธอพยายามพาเขาขึ้นซ้อนท้าย แขนของเขาโอบหลวมๆรอบเอวเธอ เสียงหอบหนักดังใกล้หู ทำให้เธอรู้ว่าเวลาของเขาเหลือน้อย ศศิธรสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์สั่นแต่ยังทำงาน เธอหันไปมองถนนที่ทอดยาว ไม่มีใครไม่มีแสงไฟ เพียงเธอกับชายต่างชาติที่กำลังจะหมดสติ เธอกำคลัตช์แน่นแล้วเร่งออกไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ทุกหลุมบนถนนทำให้ร่างทหารสั่นไหว เสียงครางเบาๆดังขึ้นทุกครั้งที่รถกระแทก ศศิธรรู้สึกเหมือนเวลายืดยาวไม่สิ้นสุด ลมตีหน้าแรงจนแสบตา น้ำตาซึมออกมาแต่เธอไม่ยอมหยุด เธอคิดเพียงต้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด สองข้างทางเงียบสงัด บ้านบางหลังเปิดไฟสลัว แต่ไม่มีใครออกมาเห็นเหตุการณ์ เสียงเครื่องยนต์กลายเป็นเพียงเสียงเดียวในความมืด ระหว่างทางทหารหนุ่มเริ่มพูดภาษาอังกฤษเบาๆ คำพูดขาดหายเหมือนละเมอ เธอฟังไม่เข้าใจทุกคำ แต่ได้ยินคำว่า Family ซ้ำๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ศศิธรรู้สึกใจหาย เธอพูดตอบด้วยเสียงสั่น บอกให้เขาอดทน บอกว่ากำลังไปโรงพยาบาล แม้เธอไม่รู้ว่าเขาฟังออกหรือไม่ เธอเร่งเครื่องให้เร็วยิ่งขึ้น ท้องเธอเริ่มปวดหน่วง แต่เธอไม่ยอมชะลอ ทุกวินาทีเหมือนแข่งกับความตาย แสงไฟถนนเริ่มปรากฏทีละดวง บ่งบอกว่าเธอใกล้ถึงเขตตัวเมือง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นป้ายบอกทางไปโรงพยาบาล เธอกัดฟันขับต่อทั้งน้ำตาและเหงื่อที่ชโลมเต็มตัว ทันใดนั้นเสียงทหารข้างหลังเงียบลง วงแขนที่เคยโอบเอวเธอคลายออก ศศิธรสะดุ้งตกใจสุดขีด เธอตะโกนเรียกเขาเสียงดัง แต่ไม่มีคำตอบ มือเธอสั่นจนเกือบหลุดจากแฮนด์ แต่เธอบังคับตัวเองไม่หยุด เส้นทางข้างหน้าสั้นลงเรื่อยๆ เธอเห็นไฟสว่างของโรงพยาบาลอยู่ลิบๆ ศศิธรร้องขอในใจ ภาวนาให้เขายังมีลมหายใจ และให้เธอไปถึงทันเวลา เธอเร่งเครื่องอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนในความมืด ขณะร่างหนักด้านหลังยังซบอยู่โดยไร้การตอบสนอง ศศิธรขับรถจักรยานยนต์ฝ่าแสงไฟถนนที่เริ่มมากขึ้น เสียงล้อเสียดกับพื้นถนนดังหวิว ทุกครั้งที่หันไปมองข้างหลังใจเธอแทบหล่น ร่างทหารหนุ่มยังพาดอยู่ ศีรษะเขาเอนกับไหล่เธออย่างไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามเอียงหูฟัง ไม่มีเสียงครางไม่มีคำพูด มีเพียงลมหายใจที่เบาบางจนแทบไม่ได้ยิน ความเงียบนี้ยิ่งทำให้เธอกลัว กลัวว่าทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อรถเข้าใกล้เขตเมือง แสงไฟร้านค้าและบ้านเรือนเริ่มชัด ศศิธรรู้สึกใจชื้นขึ้นเล็กน้อย แต่ความกังวลยังคงกัดกินหัวใจ เธอกดแตรรถเสียงดังเรียกความสนใจ ผู้คนบางคนหันมามองด้วยความตกใจ เห็นหญิงตั้งครรภ์ท้องใหญ่ขับรถพร้อมชายต่างชาติที่เต็มไปด้วยเลือด แต่ไม่มีใครทันได้เข้ามาช่วย เพราะเธอขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและตกตะลึง ศศิธรไม่กล้าเสียเวลา ไม่หยุดอธิบายให้ใครฟัง เธอคิดเพียงหนึ่งอย่างคือถึงโรงพยาบาล มือที่จับแฮนด์ชาไปหมด ท้องเริ่มปวดหน่วงแรงขึ้น เหมือนมีแรงกดจากด้านใน แต่เธอไม่ยอมหยุด เพราะรู้ว่าหากเธอชะลอเพียงวินาทีเดียว ชีวิตทหารหนุ่มอาจหลุดลอยไป แสงสีขาวจากอาคารโรงพยาบาลในระยะสายตาทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอเร่งเครื่องสุดแรง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังเกินกว่าที่เคย ร่างกายเธอสั่นสะท้านทั้งจากแรงสั่นของรถและความตึงเครียด เมื่อถึงหน้าทางเข้าโรงพยาบาล เธอบีบแตรยาวไม่หยุด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบวิ่งออกมา สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ศศิธรเบรกกระทันหัน เสียงยางเสียดกับพื้นดังเอียด เธอแทบจะล้มไปพร้อมจักรยานยนต์ แต่เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาประคอง ช่วยด้วยค่ะเขาเลือดออกมาก เสียงเธอสั่นจนแทบไม่เป็นคำพูด น้ำตาไหลพรากทั้งจากความกลัวและความเหนื่อย เจ้าหน้าที่รีบเรียกพยาบาลฉุกเฉิน เตียงเข็นถูกนำออกมาทันที หลายมือช่วยกันยกทหารหนุ่มลงจากรถ เสียงวิ่งวุ่นดังไปทั่วลานโรงพยาบาล ศศิธรยืนหอบหายใจ ท้องปวดร้าวเหมือนมีแรงบีบจากด้านใน เธอใช้มือกดหน้าท้องเบาๆเพื่อบรรเทา แต่สายตายังคงมองตามชายแปลกหน้าที่ถูกเข็นเข้าไปด้านใน เธอรู้สึกขาไร้เรี่ยวแรง แต่ไม่ยอมล้มลง เธอเดินตามเตียงเข็นเข้าไป เสียงประกาศในโรงพยาบาลดังสะท้อน แพทย์และพยาบาลรีบกรูกันมาดูอาการ เธอถูกกันออกไปยืนด้านนอกห้องฉุกเฉิน ประตูถูกปิดลง เหลือเพียงแสงไฟสีแดงเหนือประตูที่เขียนว่า Emergency หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังลอดออกมาเป็นระยะ เธอไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ศศิธรนั่งลงบนเก้าอี้หน้าห้องฉุกเฉิน เหงื่อยังไหลท่วมทั้งตัวแม้จะอยู่ในห้องแอร์ มือเธอสั่นไม่หยุด ทุกเสี้ยววินาทีเธอคิดถึงภาพที่เขาเกือบหมดลมหายใจบนถนน เธอไม่รู้แม้กระทั่งชื่อของชายคนนั้น ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน แต่ภาพใบหน้าอ่อนแรงของเขา ยังติดตาเธออย่างลบไม่ออก ทันใดนั้นเสียงพยาบาลเรียกชื่อเธอ ศศิธรหันขวับดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่พยาบาลเพียงบอกให้เธอตรวจร่างกายด้วย เพราะเห็นว่าเธอตั้งครรภ์และดูอ่อนแรง ศศิธรพยายามยืนขึ้น แต่ท้องเจ็บจี้จนต้องนั่งลงอีกครั้ง พยาบาลเข้ามาประคอง เธอถูกพาไปตรวจในห้องใกล้ๆ เสียงหัวใจลูกในท้องดังจากเครื่องอัลตราซาวด์ทำให้เธอโล่งใจที่ยังปลอดภัย แต่ความคิดเธอยังวงเวียนอยู่ที่ชายแปลกหน้า ดวงตาเธอจ้องไปที่ประตูห้องฉุกเฉินตลอดเวลา เหมือนรอคอยสัญญาณบางอย่างที่จะบอกว่าทุกอย่างไม่สายเกินไป เธอนั่งอยู่อย่างนั้นหลายชั่วโมง จนกระทั่งเสียงประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก แพทย์เดินออกมาพร้อมหน้าตาเคร่งเครียด ศศิธรรีบลุกขึ้นหัวใจแทบหยุดเต้น เธอกำลังจะได้ยินคำตอบที่ไม่รู้ว่าจะทำให้โล่งใจหรือหัวใจแตกสลาย แพทย์หยุดยืนตรงหน้าศศิธร ใบหน้าของเขานิ่งขรึม เสียงรอบข้างเงียบลงเหมือนทุกคนหยุดหายใจ ศศิธรยกมือกุมท้อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา อาการหนักมากแต่เขายังมีลมหายใจ เสียงแพทย์เอ่ยช้าและชัด ศศิธรรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวไหววูบ ร่างกายเบาหวิวราวกับจะล้ม แต่คำว่ายังมีลมหายใจทำให้เธอมีแรงยืนต่อ แพทย์บอกต่อว่าทหารหนุ่มเสียเลือดมาก กระดูกซี่โครงหักหลายจุด และมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะ ต้องผ่าตัดทันที ทีมแพทย์กำลังทำงานแข่งกับเวลา ศศิธรพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลลงอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้รู้จักชื่อ แต่หัวใจเธอกลับสั่นไหว เหมือนกำลังรอชะตาของคนใกล้ชิด พยาบาลถามเธอว่าต้องการพักผ่อนหรือไม่ เพราะเห็นว่าเธออ่อนแรงและตั้งครรภ์ แต่เธอส่ายหน้า เธอเลือกจะนั่งเฝ้าอยู่ที่เก้าอี้หน้าห้อง แม้เปลือกตาจะหนักและท้องจะปวดหน่วง เสียงรองเท้าหมอและพยาบาลวิ่งเข้าออกดังตลอดเวลา แสงไฟสีแดงเหนือประตูยังคงติด ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนชั่วโมง ศศิธรหายใจแรงทุกครั้งที่มีใครเดินออกมา หวังว่าจะได้ข่าวดี เวลาล่วงเลยจนใกล้รุ่ง เสียงไก่ขันจากหมู่บ้านไกลๆเล็ดรอดเข้ามาในความเงียบ ศศิธรนั่งกอดท้องหลับตาเพียงครู่ แต่ก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงประตูเปิด แพทย์อีกคนเดินออกมา สีหน้าอ่อนเพลียแต่ไม่เคร่งเครียดเท่าเดิม ศศิธรรีบลุกขึ้นดวงตาเบิกกว้าง แพทย์บอกว่าการผ่าตัดสำเร็จ ผู้ป่วยพ้นขีดอันตรายชั่วคราว แต่ยังต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ศศิธรรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก เธอน้ำตาไหลอีกครั้งคราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ เธอยกมือไหว้แพทย์ด้วยความซาบซึ้ง ทั้งที่ไม่ใช่ญาติของผู้ป่วย แต่เหมือนเธอมีส่วนในชีวิตเขา หลังจากนั้นเธอถูกพาไปห้องพักคนไข้เพื่อตรวจอีกครั้ง พยาบาลยืนยันว่าลูกในท้องยังแข็งแรง เพียงแต่ร่างกายเธออ่อนล้าเกินไป เธอควรนอนพักแต่หัวใจเธอยังคงติดอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู เธอคิดวงเวียนถึงภาพเหตุการณ์บนถนน กลิ่นควันกลิ่นเลือดและเสียงระเบิดเล็กๆ ทุกภาพยังชัดเจน เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงกล้าพอจะเข้าไปช่วย ทั้งที่ท้องใหญ่และเสี่ยงอันตราย เช้าวันนั้นข่าวเริ่มแพร่ไปทั่วโรงพยาบาล มีหญิงไทยตั้งครรภ์ช่วยชีวิตทหารสหรัฐที่ประสบอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่หลายคนแอบมองเธอด้วยความทึ่ง บางคนกระซิบถามชื่อบางคนยกย่องว่าเธอกล้าหาญ แต่ศศิธรกลับนั่งเงียบ สายตายังคงมองไปที่ประตูห้อง ไอ ซี ยู เธอไม่ต้องการคำชม สิ่งเดียวที่เธอต้องการคือให้ชายหนุ่มคนนั้นฟื้นขึ้นมา เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง จนกระทั่งแพทย์อนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้เพียงไม่กี่นาที ศศิธรเป็นหนึ่งในคนแรกที่เดินเข้าไป แม้จะไม่ใช่ญาติแต่เจ้าหน้าที่อนุญาตเพราะเธอคือผู้ที่ช่วยชีวิตเขามา ในห้อง ไอ ซี ยู แสงไฟขาวสว่างจ้า เสียงเครื่องช่วยหายใจดังสม่ำเสมอ ทหารหนุ่มนอนนิ่งบนเตียง ใบหน้าซีดแต่ดูสงบกว่าก่อนหน้านี้ ศศิธรยืนข้างเตียง มือเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะมือเขาเบาๆ ความอบอุ่นยังคงอยู่ แม้แรงบีบตอบกลับไม่มี แต่เพียงเท่านี้ก็ทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้น เธอกระซิบเบาๆ บอกให้เขาสู้ต่อ บอกว่าเธอจะรอเห็นเขาลืมตาอีกครั้ง เสียงเธอสั่นและแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่เธอเชื่อว่าหัวใจของเขาอาจได้ยิน เวลาที่เธออยู่ในห้องนั้นสั้นมาก เจ้าหน้าที่เข้ามาเชิญออก เธอหันกลับมาอีกครั้งก่อนออกไป สายตาไม่ละจากร่างที่นอนนิ่งนั้น ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไร้คำตอบ เธออยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ทำไมถึงอยู่ที่ถนนสายเปลี่ยวคืนนั้น และทำไมชะตาถึงพาให้เธอไปอยู่ตรงนั้นพอดี คืนต่อมา ศศิธรยังนั่งรอหน้าห้อง ไอ ซี ยู ดวงตาแดงช้ำเพราะไม่ได้นอนเต็มที่ ท้องใหญ่ยังปวดหน่วงเป็นระยะ แต่เธอไม่ยอมกลับบ้าน เพราะหัวใจผูกพันกับชะตาของชายหนุ่มแปลกหน้าอย่างประหลาด ศศิธรนั่งพิงกำแพงข้างเก้าอี้ แสงไฟนีออนสีขาวเหนือหัวส่องแสบตา ในหูยังคงได้ยินเสียงเครื่องมือทางการแพทย์จากห้อง ไอ ซี ยู แต่หัวใจเธอกลับเงียบงัน เหมือนมีเพียงการเต้นของลูกในท้องที่ย้ำให้เธอยังมีแรงอยู่ตรงนี้ พยาบาลบางคนเดินผ่านมาถามด้วยความเป็นห่วง เธอยกมือไหว้ตอบเพียงสั้นๆว่าไม่เป็นไร แม้ในความจริงร่างกายเธออ่อนแรงจนขาแทบไร้เรี่ยว แต่ใจกลับแข็งกว่าที่เคยเป็น คืนนั้นฝนตกพรำๆ เสียงเม็ดฝนกระทบกระจกใสสะท้อนก้องในโถงรอ กลิ่นชื้นของอากาศพาให้ศศิธรรำลึกถึงคืนเหตุการณ์ เธอหลับตาภาพรถจี๊ปสีเขียวเข้มที่พุ่งชนเสาไฟยังชัดเจน เสียงเหล็กเสียดสีกับพื้น เสียงหอบไอปนเลือดของชายหนุ่ม ทุกอย่างย้อนกลับมาอย่างไม่ลดทอน เธอสะดุ้งตื่นเมื่อรู้สึกถึงแรงเตะเบาๆจากในท้อง เธอก้มมองและลูบหน้าท้อง กระซิบกับลูกว่าเราเกือบไม่รอดกันทั้งคู่แล้วนะ น้ำตาคลอขึ้นมาอีกครั้ง แต่เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ เวลาผ่านจนถึงเช้าวันใหม่ ประตูห้อง ไอ ซี ยู เปิดออก แพทย์เดินออกมาพร้อมเอกสารในมือ ศศิธรรีบลุกขึ้นแม้จะทรงตัวไม่ถนัด เธอจ้องใบหน้าของแพทย์ด้วยความหวัง อาการคงที่มากขึ้นเขายังไม่ฟื้นแต่สัญญาณชีพเริ่มเสถียร คำพูดนั้นทำให้เธอถอนหายใจยาว หัวใจเหมือนถูกปลดออกจากห่วงโซ่ที่กดทับมาตลอดทั้งคืน แพทย์ถามเธอว่าเป็นญาติหรือไม่ ศศิธรส่ายหน้าเธอบอกเพียงว่าเจอเขาบนถนนและเป็นคนพามา แพทย์พยักหน้าบอกว่าจะประสานกับสถานทูตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะชายคนนั้นเป็นทหารต่างชาติ พวกเขาจำเป็นต้องรายงานทันที ศศิธรยืนนิ่งฟังทุกคำ ในใจกลับยิ่งมีคำถามมากขึ้น เขามาจากหน่วยไหน ทำไมถึงมาอยู่บนถนนสายเปลี่ยวกลางคืน และมีใครกำลังตามหาเขาหรือไม่ เธอกลับไปนั่งเก้าอี้หน้าห้อง ไอ ซี ยู อีกครั้ง สายตาไม่ละจากประตู ในขณะเดียวกันมือเธอลูบท้องไปมา พยายามปลอบตัวเองและลูกในครรภ์ให้สงบ บ่ายวันนั้นมีเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบสีกากีเข้ามา พวกเขาเดินตรงไปคุยกับแพทย์ สายตาเหลือบมองศศิธรเป็นระยะ ศศิธรรู้สึกเกรงแต่ยังนั่งนิ่ง ใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นพวกเขาถือแฟ้มเอกสารที่มีตราสัญลักษณ์ต่างชาติ หลังจากพูดคุยกันสักพัก เจ้าหน้าที่หนึ่งคนเดินมาหาเธอ เขายิ้มเล็กน้อยแล้วถามชื่อ ศศิธรตอบเสียงเบา เขาขอบคุณเธออย่างเป็นทางการที่ช่วยชีวิตทหารสหรัฐนายหนึ่งไว้ เขาชื่อโรเบิร์ตแอนเดอร์สัน ศศิธรทวนชื่อในใจ โรเบิร์ตชื่อที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ฟังแล้วเหมือนติดอยู่ในหูไม่อาจลืมง่ายๆ เจ้าหน้าที่เล่าว่าโรเบิร์ตมาประจำการร่วมฝึกที่ค่ายใกล้จังหวัด คืนนั้นเขาออกมาคนเดียว เพราะมีภารกิจส่วนตัว แต่ไม่ทันถึงที่หมายก็เกิดอุบัติเหตุ ไม่มีใครรู้รายละเอียดชัดเจน ทุกอย่างยังเป็นปริศนา ศศิธรฟังแล้วใจเต้นแรง เธอคิดถึงดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเขา คำว่า Family ที่เขาพูดซ้ำๆระหว่างทาง มันอาจมีความหมายมากกว่าที่เธอเข้าใจ คืนนั้นเธอยังคงไม่ยอมกลับบ้าน แม้ร่างกายอ่อนล้าเกินทน พยาบาลต้องนำผ้าห่มมาให้เธอนั่งพักตรงเก้าอี้ แต่สายตายังคงจับจ้องที่ประตูห้อง ไอ ซี ยู ทุกการขยับเปิดปิดทำให้หัวใจเธอสะดุ้งทุกครั้ง ในความเงียบของโรงพยาบาลยามค่ำ เสียงหัวใจเธอกับเสียงหัวใจลูกในท้องดังผสมกัน และเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอและโรเบิร์ตผูกพันกันอย่างไม่คาดคิด ชะตาที่ทำให้หญิงไทยท้องแก่กับนายทหารสหรัฐมาพบกัน ในเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝัน และในเช้าวันถัดมา เมื่อศศิธรเผลอหลับตาเพียงครู่ เสียงพยาบาลตะโกนเรียกดังมาจากห้อง ไอ ซี ยู เธอสะดุ้งลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ บางสิ่งกำลังเกิดขึ้นกับโรเบิร์ตข้างในนั้น เสียงรองเท้าของพยาบาลหลายคนดังเร่งรีบ ประตูห้อง ไอ ซี ยู ถูกผลักเปิดออก เสียงเครื่องมือดังทีรัวจนศศิธรรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองจะหยุดตาม เธอพยายามมองผ่านช่องประตูที่เปิดแง้ม เห็นเงาร่างของแพทย์และเจ้าหน้าที่วิ่งกรูกันเข้าไปล้อมเตียง ดวงตาเธอเบิกกว้าง มือกุมหน้าท้องแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรเบิร์ต ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนชั่วโมงที่ยืดยาว เสียงสัญญาณชีพดัง ปี๊บปี๊บ ไม่สม่ำเสมอ แทรกสลับกับเสียงคำสั่งของแพทย์ที่ดังแข็งกร้าว เตรียมไฟฟ้า คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าหูศศิธร เธอแทบทรุดนั่งลงตรงนั้น ภาพในหัวคือร่างชายหนุ่มที่เธอเพิ่งช่วยไว้ กำลังต่อสู้กับเส้นบางๆระหว่างชีวิตกับความตาย เธอได้ยินเสียงเครื่องช็อคไฟฟ้า แล้วตามด้วยเสียงครางเบาๆของเครื่อง เธอหลับตาน้ำตาไหลพราก ภาวนาในใจให้เขากลับมา หัวใจเธอเต้นตามจังหวะสัญญาณชีพที่ดังขึ้นและหายไป เธออยากวิ่งเข้าไปแต่ขาไร้เรี่ยวแรง ท้องใหญ่ทำให้เธอได้แค่นั่งกอดตัวเอง สายตายังไม่ละจากช่องประตูแม้เสี้ยววินาที เวลาผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ จนในที่สุดเสียงสัญญาณชีพกลับมาสม่ำเสมอ ปี๊ด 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 เสียงนั้นดังขึ้นราวกับเพลงที่เธอเฝ้ารอ ประตูเปิดออกอีกครั้ง แพทย์เดินออกมาเหงื่อเต็มใบหน้า เขาพยักหน้าให้ศศิธรเบาๆ เขากลับมาแล้วแต่ยังอาการหนักต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด ศศิธรยกมือปิดปากน้ำตาเอ่อท่วม หัวใจที่แทบหยุดเต้นกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง เธอพยักหน้าไม่หยุดทั้งที่ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา พยาบาลเข้ามาพยุงเธอให้นั่งพัก ศศิธรตัวสั่นทั้งจากความกลัวที่เพิ่งผ่าน และความโล่งใจที่ได้ยินคำว่ากลับมาแล้ว มือเธอลูบท้องเบาๆกระซิบกับลูกว่า เขายังอยู่เราช่วยกันแล้วเขายังอยู่ ตลอดทั้งวันศศิธรไม่ขยับไปไหน เธอเฝ้าหน้าห้อง ไอ ซี ยู เหมือนเฝ้าคนในครอบครัว ข่าวการช่วยเหลือของเธอเริ่มแพร่ไปทั่วโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่หลายคนเข้ามาพูดคุยถามอาการ แต่เธอเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบสั้นๆว่า ขอให้เขาปลอดภัยก็พอ บ่ายนั้นเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐเดินทางมาถึง ชายร่างสูงในชุดสูทเข้ามาพบศศิธร เขายกมือจับสองมือของเธอด้วยความนอบน้อม กล่าวขอบคุณที่ช่วยชีวิตโรเบิร์ตไว้ เขาบอกว่านายทหารหนุ่มคนนี้ไม่เพียงเป็นทหารธรรมดา แต่ยังเป็นคนที่ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานรักมาก ศศิธรฟังด้วยหัวใจสั่นไหว เธอพยักหน้าช้าๆ ไม่เคยคิดเลยว่าการตัดสินใจในไม่กี่นาทีคืนนั้น จะพาเธอมาถึงจุดที่คนมากมายกล่าวขอบคุณ แต่ในใจเธอมีเพียงภาพเดียว คือภาพชายหนุ่มนอนนิ่งภายในห้อง ไอ ซี ยู สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และคำว่า Family ที่ยังติดอยู่ในหู คืนนั้นเธอยังคงไม่กลับบ้าน แม้พยาบาลจะขอให้พักเต็มที่ เธอเลือกนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม สายตาจ้องไปที่ประตูบานเดิม เพราะเธอไม่อยากพลาดแม้เพียงวินาทีที่เขาอาจลืมตาขึ้นมา เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ความเงียบในโถงรอทำให้ทุกเสียงชัดเจน ศศิธรนั่งกอดท้องรู้สึกถึงแรงดิ้นเบาๆภายใน เหมือนลูกในท้องกำลังตอบสนองต่อความตึงเครียด เธอหลับตาสูดหายใจลึก ภาวนาให้วันพรุ่งนี้นำข่าวดีมา และในรุ่งเช้าวันใหม่ เมื่อแสงแดดอ่อนลอดผ่านหน้าต่างกระจกสูง เสียงพยาบาลเรียกศศิธรเบาๆทำให้เธอลืมตาขึ้น เขามีการตอบสนองแล้วค่ะ หัวใจศศิธรแทบหยุดเต้น เธอลุกขึ้นช้าๆมือกำบอกเก้าอี้แน่นเพื่อพยุงตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและหวัง เธอเดินตามพยาบาลเข้าไปข้างใน หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกก้าว จนกระทั่งได้เห็นร่างโรเบิร์ตที่ขยับนิ้วมือเล็กน้อยบนเตียง ศศิธรยืนนิ่งน้ำตาเอ่อเต็มขอบตาเมื่อเห็นนิ้วมือโรเบิร์ตขยับ แพทย์บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี เขากำลังค่อยๆฟื้นจากความตายที่เกือบพรากไป ไม่กี่วันต่อมา โรเบิร์ตลืมตาขึ้นช้าๆเสียงแผ่วเบาดังออกมาว่า Thank you แม้เสียงจะอ่อนแรงแต่ศศิธรเข้าใจได้ทันที เธอกุมมือเขาไว้แน่น ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วตอบเป็นภาษาไทยที่เต็มไปด้วยหัวใจว่า เราทุกคนดีใจที่คุณยังอยู่ จากนั้นเรื่องราวการช่วยเหลือก็ถูกเล่าขานไปทั่ว ไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลหรือในชุมชนเล็กๆ แต่สื่อหลายแห่งนำเสนอในวงกว้าง หญิงไทยตั้งครรภ์ที่กล้าหาญที่ไม่คิดถึงความเสี่ยงต่อตัวเอง แต่เลือกจะช่วยชีวิตคนแปลกหน้า โรเบิร์ตได้รับการดูแลจนร่างกายแข็งแรงขึ้น ก่อนจะถูกส่งตัวกลับประเทศ ในวันเดินทางเขายกมือทำความเคารพศศิธร น้ำตาคลอเบ้า และพูดซ้ำอีกครั้งด้วยเสียงชัดเจนว่า You are my family ศศิธรยกมือไหว้น้ำตาไหลอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าชีวิตจะพาไปเจอกันอีกหรือไม่ แต่เธอเชื่อว่าการตัดสินใจวันนั้น ได้เปลี่ยนชีวิตทั้งของเขาและของเธอไปตลอดกาล หลายเดือนต่อมา เสียงร้องแรกคลอดของลูกดังขึ้นในห้องคลอด ศศิธรมองหน้าลูกน้อยที่อยู่ในอ้อมอก หัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เธอรู้ว่าลูกคนนี้คือพยานของเรื่องราวทั้งหมด พยานของความกล้าหาญความเสียสละ และความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีค่าคู่ควรแก่การช่วยชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องนี้ยังคงถูกเล่าต่อ ผู้คนทั่วโลกต่างทึ่งในน้ำใจของหญิงไทยธรรมดาคนหนึ่ง และในทุกครั้งที่ศศิธรเล่าถึงเหตุการณ์นั้น เธอมักจะยิ้มเบาๆแล้วพูดกับลูกว่า เพราะเราเชื่อในความดีเขาจึงยังอยู่ และนั่นคือเรื่องราวที่ทำให้โลกรู้จักศศิธร หญิงไทยตั้งครรภ์ที่ช่วยชีวิตนายทหารสหรัฐ เรื่องราวที่ย้ำเตือนเราว่า ความกล้าหาญอาจเกิดขึ้นได้จากหัวใจที่อ่อนโยนที่สุด ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้จนจบ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย และคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณที่มีต่อเรื่องนี้ด้านล่างครับ